กินน้อยแล้วก็เมื่อเช้าไม่กินแต่ทำทำตัวเล็กก่อนอันนี้ไว้ที่หลังก่อน บอกลูกก่อน
ทำวัคซีนก่อนตะเอ๋ ไม่ดื้อหรอกใช่ไหม ไม่ดื้อหรอกเซตนี้ <laughs> เซตนี้ไม่ดื้อใช่ไหม น้องมินโฮรอแป๊บหนึ่ง
ใช่ค่ะพี่หมอวัคซีนอ่ามาใหม่สามตัวค่ะพี่หมอ
มินโฮมานี่ดิเดี๋ยวให้หมอตรวจนะลูกนะไหนดูสิ โอ้ยดำเมี่ยมเลยให้หมอตรวจนะลูก อ่าให้หมอตรวจแป๊บหนึ่งลูก มาตูมเอ้ยตัวเท่าช้างเลย นั่งลงนั่งลงมาตูมนั่งลงนั่งลงก่อน ผอมหมดเลยดูหน้าโอ้ย ดูสิลูก ตัวผู้ค่ะ
มาเลย
ส้มโอก่อนเพื่อนเลยส้มโอ น้องน่าจะสองเดือนแล้วเนาะคุณหมอ
ใช่ใช่ครับน้ำหนักน้ำหนักสองเดือนครับ
ส้มโอเข็มเดียวลูกปี๊ดเน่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 ไม่เจ็บเออเก่งมากเก่งมาก
เสร็จแล้ว อ่าจำจำสีได้
โอ้ยเขาบอกว่าทำไมหนูหูพับนะทำไมหนูไม่เหมือนเพื่อนเนี่ยฮะ ไหน นี่มะขามนี่มะขามไม่เหมือนเพื่อนหูพับ
โอเค
เจ็บไหมเจ็บไหม
อ่ะ
นิดนึงลูกนิดนึงอ่าดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
หนึ่งสองจึ๊บ
เอนิดเดียวนิดเดียว
เสร็จแล้วหา
น้องมะนาว
มาเดี๋ยวนะ
มะนาวมะนาว
โอ้โหไม่ไม่น่าเป็นไร ไม่น่าเป็น
ตัวนี้ก็ ไม่ ดูไม่อ้วนเหมือนเพื่อนแต่ก็กินอาหารดีอยู่
อ๋อ กินอาหารดี
ถ้าพอมีก็สงสัยอยู่แล้วลูคีเมียเนี่ย
เอ่อ
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวลูก
โอ้เหลืองด้วย
แป๊บเดียวนะลูกนะ คุณหมอตรวจให้แป๊บนึง อย่ากัดอย่ากัดเด้ออย่ากัดคุณหมอเด้อเดียวนะลูกนะ
ขอเลือกนี้เดียวไม่เอาเยอะนี่
นี่มันตรวจได้สองอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
เอดแมวแล้วก็ลูคีเมีย
ใช่ใช่ครับ
อืม เป็นไปได้ไหมจะเป็นทั้งสองอย่าง
มีครับ ติดสองอันเลย
โอ้
แต่บางทีก็ถ้าถ้ามันตรวจไม่เจอก็มีครับแต่ว่าเป็นแต่ว่าตรวจไม่เจอก็ก็มี
อ๋อ เป็นไรลูกแป๊บนึงลูก
แต่ว่าชุดตรวจหมอจะเอาเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะบางตัวกว่าจะขึ้น
นะ อ๋อ
กว่าจะขึ้นว่าขึ้นขีดข้ามวันไปเลย
อ๋อ ขึ้นเป็นขีดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับตัวอย่าง อ่าตัวอย่างที่เพิ่งให้เขาดู อันนี้จะเป็นลิวคีเมียนะครับอันนี้อยู่ได้ไม่นานลิวคีเมียขึ้นตัวที อันนี้เป็นเอดแมว เอฟ ไอ วี จะขึ้นขึ้นตรงนี้ครับ
อืม ค่ะ
หรือว่า
อืม
เอาชุดตรวจไว้ก่อน เนี่ยทรงแห้งน้ำอยู่นะ
หรือเขาไม่ค่อยกินน้ำ
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับมันมันเป็นน้ำในเซลล์ครับ
เราก็เลี้ยง อ๋อ
คนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแพนก็คืออาจจะได้ให้น้ำเกลือนะครับอันนี้หมอจะไม่ได้คิดค่าน้ำเกลือนะหมอจะคิดแต่ค่ายากับยายา ยาอ่าฆ่าเชื้อ
ค่ะ
อ่าค่าใช้จ่ายตรงนี้จะเป็น
ให้น้ำเกลือไปคุณหมอให้ให้แล้วเดี๋ยวดีขึ้นนะลูก
คือตอนนี้นะครับพี่หูเหลือง
หูเหลืองนี่หมายถึง
เอ่อ เอ่อค่าตับขึ้นก็ได้ครับตอนมันมันไม่ได้ตรวจเลือดเรายังบอกอะไรเยอะไม่ได้ครับก็
อ๋อ
ครับเม็ดเลือดแดงแตกก็ได้ตับวายก็ได้
อ๋อครับ
ครับก็เดี๋ยว
เดี๋ยวรอนะลูกนะเดี๋ยวให้น้ำเกลืออยู่นี่ดูน้ำเกลือหนู นี่ไง ให้น้ำเกลือแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง ให้น้ำเกลือก่อน แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะลูก มันจะสดชื่นขึ้นนะลูกฮะ พยาธิกันลูก
กินนม
ถ่ายพยาธินิดนึงอุ้ยระวังนะคะเพราะว่าเขาอาจจะดิ้นแรง
มินโฮกินนมยัง
กินหรือยังอ่ะ
ศูนย์จุดสองเลย
ยังไม่กินเลยค่ะ
ศูนย์จุดสองสอง
ง่ายมาก ขนมค่ะ
<laughs> เอากินยาถ่ายพยาธิก่อน ทั้งหมดเลยสะบัดแล้วสะบัดแล้ว สะบัดแล้ว
มีแคลวันละหนึ่งครั้งตอนเช้าก่อน
ยังไม่ได้สักนิดเลย
เราต้องเราต้องจับ อ่ะลูกอ่ะอย่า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 โอ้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 บอกแม่ก็กลัว ถ่ายพยาธิแล้วลูกโอ้
นี่ยาลดอักเสบหมอจะให้ให้แค่สิบวันนะครับแล้วก็ต้องหยุดยานะครับ
ได้ค่ะ
ลดอักเสบหนึ่งร้อยบาทครับ
เนี่ย อีกนิดนึงลูกให้น้ำเกลือก่อน ให้น้ำเกลือก่อน
บาทเนาะ
อย่าดิ้นนะลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น
ใช่ค่ะพี่หมอ
โอเค
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วลูกแป๊บเดียว หูพับคนเดียว
หน้ามา
ไม่รู้ว่ามาจากไหน
แมวหน้ามา
หูพับ
เมียมีหน้าม้าด้วย
หน้าม้าอีกต่างหากโอ้ยใครจะเอาไปเลี้ยงไหมเนี่ยฮะ <laughs> ใครจะเอาหนูไปเลี้ยงไหม
ติ่มเลยอะ
กวนด้วยนะหน้าตา
ใช่ค่ะกวน
กวนด้วยนะแต่เขาไม่ดื้อนะเขาไม่ดื้อเลย
เกี่ยวอะไรกัน เออ
อยู่ในกรง
อยู่ในกรงเนาะ
พวกนี้ พวกนี้อยู่ในกรง
กลุ่ม กลุ่มแมวเอามาใหม่จริงๆ หมออยากหมอไม่โทรไปพี่โทรกลับมาก็ได้นะครับอ่าของ
ค่ะค่ะ
มินโฮเนาะ
ค่ะค่ะ นี่พี่เขาจะเอาไปเลี้ยงแล้วพี่เขาบอกว่าอยากได้หน้าม้า <laughs> ค่ะกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เอาอาหารให้น้องกินนะคะน้องก็กินนะคะอาหารเปียกก็ ให้น้องมาอยู่ในกรงตรงนี้ก่อนนะคะ เขากินนะคะ เขากินอาหารนะ เขากินแต่ว่า เพียงแต่ว่า เขาจะกินได้ไม่เยอะนะคะ แต่ก็ดีใจที่เห็นเขากินนะคะ คือคุณหมอก็รอผลตรวจอยู่นะคะพรุ่งนี้แต่ว่าคุณหมอเห็นมันขึ้นขีดเป็นลางๆ แนวโน้มว่าจะเหมือนลูคีเมียนะคะ ลูคีเมีย ซึ่งคุณหมอบอกว่ามันรักษาไม่หายนะคะโรคนี้ว่ารักษาตามอาการ ต่อพรุ่งนี้ก็จะรู้รู้ผลตรวจที่แน่นอนนะคะ แต่ว่า ก็ให้ยาคุณหมอก็ให้น้ำเกลือให้ยามานะคะ รักษาเขา จริงๆน้องไม่ได้เฉาเท่าไหร่นะคะ เขาก็กินอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็กินอยู่แต่ว่าเขากินไม่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราแยกเขาออกมาคุณหมอบอกว่า โรคนี้มัน ติดต่อมาจากพันธุกรรมอะค่ะ ทางพ่อเขาหรือแม่เขา ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าเขาเป็นลูกของแมวจร พ่อแม่เขาก็เป็นจร ไม่ใช่ว่าเอะอะก็จะมาคอมเมนต์ไม่ดีว่าเราเลี้ยงแมวไม่ดี เลี้ยงแมวไม่เยอะเท่าคนอื่นก็ยังปล่อยให้แมวป่วย เข้ามาว่าให้นุกแบบนี้คือ นุกจะบอกว่าเลี้ยงแมวตัวเดียวเขาก็ป่วยได้ค่ะ ถ้าเขาจะป่วย นุกเลี้ยงแมวดูแลให้อาหารอยู่นี่สี่สิบตัว ไม่เยอะมั้งคะ แล้วก็ทำงานประจำไปด้วย งานประจำไม่ใช่ว่าจะไปตอนไหนก็ได้ จะกลับตอนไหนก็ได้ มีเวลาเข้าเวลาออก มีระเบียบ มีกฎ ก็ไม่เหนื่อยมั้งคะ คงไม่เหนื่อย <laughs> คงไม่เหนื่อย นั่นแหละค่ะ เอ่อ ก็ได้ยินคอมเมนต์ก็ขำนะคะว่า เออ คนอื่นเขาคิดบวกแต่ตัวเองคิดลบ มาว่าให้คนอื่นแบบนี้ก็ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ ก็เห็นอยู่ว่าเราทำนะคะ เราทำ เราทำแล้ว คือน้องเป็นจรเกิดมานะคะ น้องไม่ได้เกิดมาแบบปูพรมเกิดมา ต้องเข้าใจด้วยนะคะ พ่อแม่เขาเป็นยังไงมา ตัวเขาอาจจะติดโรคจากพันธุกรรมกับพ่อแม่เขามาก็ได้ เราก็ดูแลเขาเท่าที่เราดูแลได้ เจ็บป่วยเรารีบ นี่คือรีบที่สุดนะคะ เลิกงานมานี่เหนื่อยนะคะ เดชะบุญที่เพื่อนพาไป ที่มีผู้ใหญ่ใจดีท่านเมตตามาค่ะ สองท่านเมตตาค่ารักษามินโฮมากราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ช่วยมินโฮ แบบอย่างรวดเร็วนะคะ นุกก็ได้พาเขาไปหาหมอ กลับมาบ้านก็ค่ำมืดนะคะ ก็ค่ำมืด เพราะว่ารอให้มินโฮให้น้ำเกลือ เด็กๆมะขามกับพี่น้องเขาทำวัคซีนเข็มแรกเรียบร้อยนะคะ ตามที่นุกขอนุกก็ทำนะคะ ไม่ใช่ขอความช่วยเหลือมาแล้วไม่ทำ บังเอิญมินโฮก็มาป่วย แผนว่าจะไปวันเสาร์ก็เลยต้องไปด่วนวันนี้นะคะ เพราะว่ากลัวน้องจะไม่ไหว ก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆ แล้วก็ความช่วยเหลือจากใจจริงของท่านผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตาน้องด้วยนะคะ คือ เอะอะอะไรก็จะโทษคนเลี้ยงแมว ก็ก็ไม่รู้ว่าคุณเลี้ยงกี่ตัวนะคะ แต่จะบอกว่าเลี้ยงตัวเดียวแมวก็ป่วยได้ค่ะ เพราะว่าแมวไม่ได้มีอายุร้อยหมื่นพันปี ขนาดคนยังป่วย คนพูดเป็นบอกได้ว่าเจ็บตรงนู้นปวดตรงนี้ก็ยังก็ยังรักษาไม่ทันก็มีบางคน สัตว์เขาพูดไม่ได้นะคะ แมวเขาพูดไม่ได้ว่าเริ่มผิดปกติผิดปกติตรงนี้แล้วนะ เริ่มปวดตรงนี้แล้วนะ เขาบอกเราไม่ได้นะคะ แล้วนุกไม่ได้นั่งเฝ้าแมวทั้งวันนะคะ นุกมีงานประจำ มีงานประจำต้องทำหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะคะ ก็ คอมเมนต์แย่ๆนี่ขำมากนะคะขำมากขำกิ้งเลย คนอื่นเขาคิดบวกแต่ตัวเองคิดลบ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ